สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Double TK นะครับวันนี้ผมมาเล่นเกม Tree of Savior Neverland เนาะ ผมจะมารีวิวอีเวนต์พิเศษก็คืออีเวนต์เหลือกินเหลือใช้นะครับนี่ครับ หน้าตาจะเป็นปลาส้มๆนะ ทุกปีจะมีปลา ถ้าอ่านกติกาง่ายๆนะข้างหน้าเนี่ยครับ ก็จะโหมดนี้จะเล่นเป็น3 3 3นะ ฝั่งหนึ่งจะเป็นแมวส้ม ฝั่งหนึ่งจะเป็นชาวประมงนะครับ ชาวประมงก็จะชนะก็จะจับแมวส้มทั้งหมดให้ได้นะ และปกป้องตะกร้าปลาไม่ให้ถูกขโมยหมดนะครับ ส่วนแมวส้มจะชนะคือหลบการจับตัวของชาวประมงเนาะ แล้วก็รวบรวมตะกร้าปลาทั้งหมดให้ครบนะครับ จะอ่านละเอียดแบบครบวงจรได้ที่นี่เลยครับ เนี่ยเครื่องหมายตกใจนะอ่านได้เลยฮะ คะแนนต่างๆก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเมื่อเราสะสมคะแนนเนาะ เนี่ยครับวันหนึ่งเราสามารถเก็บได้กี่คะแนนก็ได้แต่ถ้าเราเก็บครบถึง8จะได้หีบแมวส้มจอมตะกะ ถ้าเราเก็บได้สีม่วงนะครับ จะได้หีบชาวประมงแมวนะครับ ถ้าเราเก็บได้ถึง25เนาะได้ ทุกปีมีปลาเลยนะครับของเรามันก็ตามหีบเลยนะเล่นง่ายๆเลย สามารถร่วมเป็นทีมได้นะครับ ทีม3-3นะ หรือ สามารถโซโล่ก็ได้เหมือนกันแต่ผมโซโล่นะ ก็คล้ายๆจับคู่ข้ามเซิร์ฟนะครับเจอหมด แมวส้มกับชาวประมงก็จะมี skill ที่แตกต่างกันนะครับเดี๋ยวไปรีวิวในเกมดีกว่าโอเคเริ่มละ เดี๋ยวไปเจอพวกญี่ปุ่นกับจีนนะ ใช้เวลาเล่นค่อนข้างนานนะครับมันต้องให้หมดเวลานะหรือโดนจับหมดก็แพ้นะครับ เวลาเล่น5 นาทีกว่านะอันนี้ผมเป็นชาวประมงนะครับ สังเกตตรง map เนาะชาวประมงจะไม่เห็น แมวส้มนะครับ นี่ปล่อยฉลามไป ดักนะครับ ถ้าแมวส้มมาเก็บเนาะปุ๊บก็โดนฉลามงับ จิตหนึบไว้เลย ผมแนะนำให้ไปเดินเป่ายิงฉุบนะ skill ก็จะมี3 skill นะครับ ดาวทะเลไม่พอนะ เลยไม่เห็นแมวนะครับแมวไม่รู้ไปไหนนะ นะครับหุ่นปลาดาวนะเป่ายิงฉุบไปครับ ป้าบ โอเคถ้าแมวส้มเดินมา ที่เราชนะเนาะ เราก็จะเห็นแมวนะครับ เฮ้ยแมวเกมนี้หายไปหมดเลย อันนี้ที่เราปล่อยไว้นะครับเพื่อนๆแมวไม่มีอ๋อเนี่ยครับผมแนะนำให้ปล่อยแถวตะกร้าปลานะครับปล่อยหลามไว้ เดี๋ยวพอแมวส้มมาหยิบปุ๊บโดนดักปั๊บ ไปเจอแมวแล้วเจอแมวแล้วไปช่วยเพื่อนก่อนไปช่วยเพื่อนก่อน ผมเห็นแมวแล้ว ตอนนี้คือที่เห็นนี่คือตัวจับโดดปลานะ เดี๋ยวรอ skill cooldown นะครับ แต่ผมชอบเล่นแมวมากกว่านะชาวประมงมันช้าๆ skill ก็เนี่ยครับวางหลามเนาะ skill จับก็คือจับแมวส้มนะครับ skill วิ่งก็วิ่งไวเนาะ ไปไหนหมดเนี่ย เดี๋ยวรีบไปเป่ายิงฉุบด้วยนะครับ วิ่งไวผมแนะนำให้เจอแมวนะค่อยกดวิ่งไวนะมันจะวิ่งตามแมวทันนะ เอาไป โอเคชนะครับ เจอแล้วเจอแมวแล้ว ดักเพื่อนดักเพื่อนซ้ายขวา เพื่อนตามมาทำไมเนี่ย เฮ้ยมันไปบนแล้วเนี่ย โอ้เพื่อนไม่เห็นเลย เป่าฉุบดับถ้าเราจับได้เป่าฉุบดับถ้าแพ้ก็ โอเคจับได้เนาะนี่คือ ชาวประมงเป่าฉุบชนะนะครับ ต้องดักไว้ด้วยนะเพื่อนๆ อันนี้ผมเห็นอยู่แถวนี้แหละ นี่เป่าฉุบนะ ค้อนไปแพ้อีกแล้ว โอเคค้อนไป เนี่ยไม่ต้องเป่าฉุบนะค้อนไป กันไกลไปโอ้แพ้นะ พอเราแพ้แล้วแมวมันก็ออกไปได้นะ มันไปนู่นแล้วมันไปนู่นแล้ว นี่ skill แมวส้มนะครับ ปล่อยน้ำแข็งวิ่งวิ่งวิ่งเราวิ่งวิ่งอย่าไปกลัวอย่าไปกลัว แต่อย่าไอตัวที่ล็อกก็อย่าให้คนอื่นช่วยนะ ผมวิ่งแล้ว ผมวิ่งแล้ว โดนแกโดน แกโดน ไม่โดนนะ มันวิ่งไวนี่ มีออกจากกรงแล้วเนี่ยมีเพื่อนไปช่วยนะครับเพื่อนก็ได้คะแนนไป เราไปจับนะไปจับ นี่เป่าฉุบนะ บางทีระหว่างแมวส้มจับนี่มันก็ เสมอนะ อ่ะกดออกผิดเลย โอเคต้องจับแล้ว ก็เล่นเล่นไปเถอะครับจริงๆไม่มีอะไร เนี่ยแมวส้มก็เริ่มเก็บนะครับของตรงนี้เนาะจับปลาไป ส่วนเราก็จับแมวส้มบอกให้ฉุบไป บอกให้ฉุบไปแพ้ตลอดเลย จะจบแล้วนะเพื่อนๆตะกร้านี่เหลือ5นะ บอกให้ฉุบไป แพ้ตลอดเลย วิ่งนะวิ่ง ไปไหนแล้วไม่รู้ อยู่ข้างล่างนะครับผมเห็น แต่หมดเวลาแล้วครับเพื่อนๆ บอกให้ฉุบไป โอเคชนะไปนะครับ ที่ผมเห็นอยู่นะตรงนี้ มันร้องหนปะ นี่นี่นี่เจอแล้วเจอแล้ว หมดเวลานะครับ เนี่ยคะแนนนะผมได้6ได้จากชุบปลาเนี่ยครับตอนนี้ชุบเนี่ยแหละ นี่ฮะพอเราได้คะแนนนะ คะแนนเราก็จะขึ้นนะครับ ถ้าผมเดี๋ยวผมเล่นอีกรอบนึงนะ บางทีก็อยากเป็นแมวนะครับได้รีวิวให้ดู น่าจะเป็นประมงอีกนะตอนนี้ เอาเป็นแมวนะ กิจกรรมค่อนข้างเสียเวลานะครับ เห็นไหมฮะเห็นแมวจะเห็นชาวประมงเลยนะครับ เห็น100%เลย นี่เราต้องไม่เป่านะ ปึ๊ด ปึ๊ดแพ้แก เฮ้ยประมงมันมานี่แล้วว่ะ ปล่อยไปนะดักไว้ดักไว้ให้มันสโลว์ไว้ มันลงนะมันลงนะเฮ้ยมันฉลาดอยู่นะ โอเคชนะนะ เดินหาปลานะครับเป็นแต้มเรานะ แต่ไม่เจอปลานะครับเพื่อนๆเนี่ยเจอแล้วตะกร้าปลานะเก็บไป โอเคเหลือ7นะครับตะกร้าปลาเราเก็บครบก็ชนะ เป่าชุบด้วยครับ ค้อนอย่างเดียวเลย ค้อนอย่างเดียวเลย ค้อนไป ค้อนไป กระดาษโอ้มันฉลาดนะ เกินไปนะมัน <laughs> เป่าชุบเป่าชุบตอนนี้ชนะอยู่นะเห็นไหมฮะข้างบนจะเป็นรูปแมวนะเฮ้ยเฮ้ย เมื่อกี้เห็นเดี๋ยวแป๊บ อันนี้ไม่ชนะนะครับ อ๋อโอเคครับมีคนตีไปละเมื่อกี้ เดินไปนะเพื่อนๆเดินเจอแล้วเนี่ย เปล่าไป ผมแพ้ตลอดเลยฮะ เดินหาตะกร้าปลานะครับ เกมค่อนข้างเสียเวลานะ ใช้เวลาเล่นอย่างน้อย20 นาทีอะผมว่า มันมานี่แล้วนี่มันเดินมานี่อะหลบมานี่แล้วเราเดินมานี่นะ เฮ้ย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  นี่ มันวิ่งนะมันวิ่งแล้วนะ มันไม่เห็นเราอะ นี่มันเห็นแล้วอะ เราเดินรอบๆนะ มันเบื่อตามแล้ว นี่น้ำแข็งไปครับสโลว์ไป มันจับยากนะ เราขาดอีกสองนะผมเพื่อนเราเก่งมากได้ตะกร้ารัวๆเลย skill ช่วยคือเพื่อนโดนจับนะ นี่ฮะสองอันเลย ถ้าโทรไปไม่ต้องเดินเลยอย่างเงี้ยนะนี่เจอแล้วเจอแล้ว มันไม่เห็นเรานะ เรียบร้อยครับชนะเฉย <laughs> ได้8 แต้มนะเพื่อนๆ จบอย่างไวนะ นี่พอเราได้ครบแล้วก็นี่ครับได้ของรางวัลอย่างเงี้ยครับ แล้วผมเรียกอีกรอบหนึ่งแล้วกันรอบสุดท้ายนะครับ เกาหลีไม่กดนะครับ โอเคเกาหลีกดละ เป็นแมวนะโอเคแมวนี่โอกาสชนะสูงนะครับ มาถึงกระเป๋าชุบเลยดีกว่า ชุบมา ช่วยเราหน่อย ป่าดาวช่วยเราหน่อยโอเค ไปครับเดินครับ เป่าชุบนะครับอันนี้ แกนะครับ เนี่ยครับแล้วก็แม่ชาวประมงก็ไปเป่าชุบเนาะ เดินหาไปนะครับ ถ้าเพื่อนเราโดนจับอะจะเล่นยาก มันเดินไปนู่นละ เฮ้ยมันเดินมานี่มันเห็น ไม่เจอเลยครับ เอาให้ชุบกันครับ ค้อนอย่างเดียวเลย เขาออกกระดาษจะออกกรรไกรฮะ โอเคชนะนะครับ หาเจอแล้ว โอ้ยกว่าจะเจอ เพื่อนเราโดนจับไปเนี่ยอ๋อไม่โดนนะ แมวส้มอ่ะที่จริงอ่ะต้องเป็นทีมนะเอ้ยชาวประมงต้องเป็นทีมนะครับต้องช่วยกันจับนะดักซ้ายดักขวาเงี้ยจะชนะ ถ้าแยกกันตามจับเงี้ยยากครับ ผมบอกมาเลย เดินลงมานะ เปล่าไปแพ้อีกแล้วนะ สงสัยมันเห็นเราแล้ว เนี่ยมันล้อมผมแล้วมันล้อมผมแล้ว เราเดินไปข้างบนนะ นี่รีบเก็บนะครับ จะชนะได้ก็ต้องเก็บปลานะครับปลาแห้ง นี่ฮะมาเดินตามผมเต็มเลยว่ะ นี่ละไอ้หลามนะอย่าไปโดนนะโดนล็อกขานะฮะ ปลาไปครับ ถ้าเล่นกันสามคนก็เอ้ยเอ้ยเดินซ้ายเดินซ้ายเดินขวาเดินขวา ผมมามันมาโหดตัวนี้ มันเหมือนจะคุยกันเฮ้ยเจอตะกร้าปลานะครับมันมารัวๆเลยเว้ยเนี่ย ไม่เป็นไรผมเร็วอยู่แล้ว เอาชุบนะ โอเคไปแล้วเปล่าชุบเสร็จแล้วไปเลย รีบกดออกนะครับ เอาชุบนะ โอเค เฮ้ยมันมา กล้าปลานะเก็บเลยนะ โอเคครับ อันนี้ของเรานะก็จะอ๋อของประมงอันนี้ เหลือสามนะครับ มันเดินลงแล้วนะ เดินหักขวาป่ะ มันเดินลงนะเดินลงเราเดินขึ้น ผมจำได้ว่าอยู่มีข้างบนอันนึง เดินไปไหนเดินขึ้นนะมาเดินขึ้น เก็บนะครับไปนะเก็บอะ ร้อยครับเหลือสองเหลือสอง โอเค เดี๋ยวนี้ก็ชุบเลยนะชุบเลย แต่ไม่เป็นไรครับ วิ่งหาต่ออีกสองอัน นี่ตึงขายนะฮะ หนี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 มันเห็นแล้วเห็นไหมมันจะมีขึ้นข้างบนครับ จุบไปครับ จุบไปชนะชนะ มันมาแล้วมันมาแล้ว เฮ้ยมานี่ว่ะ เพื่อนโดนจับแน่เลยนะสองตัวสามตัวอยู่งั้นอ้าวคือ ไม่เป็นไรครับเราเหลืออีกอันเดียวชนะแล้วอย่าไปสนใจนะครับ ให้เพื่อนหนี <laughs> เดี๋ยวมันต้องลุมอย่างเงี้ยครับชนะจริงๆ ไม่เจอนะอันเดียว เอาไปนะครับเพื่อน26 วินะหมดเวลา เป่าไปครับ เป่าไปครับ มันปาล์มอยู่ไหนวะเนี่ยอันเดียว ข้างบนปะ ไม่มีนะ โอ้เพื่อนเราไปลุยงั้นก็โดนจับนะ แต่เสมอแล้วหมดเวลาแล้ว เป็นอีเวนท์ที่แบบ เปลืองเวลามาก เล่นใช้เวลาเล่นนานมาก เสมอนะครับก็บวกสรุปแต้มไปจริงตะกร้าปลาก็ได้4 อันไป หลักการเล่นก็ประมาณนี้ครับเพื่อนๆนี่ผมเล่นอีกรอบหนึ่งผมก็ได้ครบแล้ว แล้วก็จะมีอีเวนต์นี้นะครับ เส้นทางแห่งแฟชั่นเนาะ มันจะมีเวลา3 วันนะให้แต่งตัวนะครับ แก้ไขได้นะแล้วก็จะน่าจะเป็นช่วงโหวตเนาะแล้วก็โชว์นะครับ อ่านได้นะครับเพื่อนๆถูกใจอะไรเงี้ยนี่พรีวิวรางวัลนะครับโอ้โหอันดับ1ดีเลยนะ แต่กรอบก็เป็น14 วัน ได้นี่เต็มเลยนะแฟชั่น นี่รางวัลส่วนตัวนะครับนี่รางวัลกดไลค์เนาะถ้าได้ก็กดไลค์ได้ตามนิ้วเลย แต่ไงเพื่อนๆชอบฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเลยนะครับ ขอบคุณมากครับที่รับชม สวัสดีครับ